หลังจากที่ได้ทำออนไลน์มารายได้ก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ตามเป้าหมายที่เราวางไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออินดี้นะคะ อินทิราพรเพชรเอี่ยม อดีตเป็นพยาบาลค่ะ ทำงานพยาบาลมา สิบแปด ปีแล้วค่ะ พลิกผันตัวเองจากอาชีพพยาบาลนะคะ มาทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ เนื่องจากไม่มีเวลาให้ครอบครัว มีเวลาดูแลคนอื่น แต่ครอบครัวเราเวลาให้น้อยมากๆเลย ไม่ได้หยุดเลยค่ะ ไม่ได้หยุดเลยค่ะ ก็มาทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการทำเสื้อผ้าค่ะ หลังจากที่ทำเสื้อผ้าแล้วก็ประสบปัญหาเรื่องของการลงทุนค่ะ ลงทุนสูงมาก แล้วก็คู่คู่แข่งก็เยอะมากเลยค่ะ แรกๆที่ทำธุรกิจก็ไปได้ดีเลยค่ะ รายได้เข้ามาดีมาก แต่พอมาทำธุรกิจแล้วก็ลงทุนหุ้นกับเพื่อนไปค่ะ ก็เงินหายไปล้านสองค่ะ ในสถานการณ์แบบนี้ก็เลยหาอาชีพอื่นเพิ่มค่ะ ก็เลยมาเจองานทางด้านออนไลน์ ช่วงแรกก็ต้องไปเรียนก่อนค่ะ เราเรียนเรื่องของการยิงแอดโฆษณา การตั้งกลุ่มเป้าหมาย หลังจากที่ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ฝึกฝนฝีมือมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้มีรายได้เข้ามาเป็นที่พอใจมาก ด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวค่ะ ตรงนี้สามารถที่จะพัฒนาแล้วก็สร้างรายได้ให้เราได้ได้เยอะมากเลยค่ะ ตามที่เราต้องการตามเป้าหมายที่เราวางไว้ หากถ้าใครสนใจสามารถที่จะติดต่ออินดี้เข้ามาได้เลยนะคะ อินทิราพรเพชรเอี่ยมค่ะ
หลังจากที่ทุกท่านนะครับได้เริ่มลงทะเบียนนะครับในเรียนระบบออนไลน์ของเราแล้วนะครับ ท่านจะสามารถเรียนผ่านระบบออนไลน์ได้อย่างไรบ้างนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า DNWplatform ตัวนี้ก่อนเลยนะครับผมนะเห็นตัวนี้ปุ๊บนะครับหลังจากโหลดมาแล้วเราก็คลิกเข้าไปครับพอคลิกเข้าไปหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็คืออ่ะเราก็ต้องเข้าสู่ระบบก่อนนะครับผมเข้าสู่ระบบก่อนเลยนะครับพอเข้าสู่ระบบแล้วนะครับถ้าเรายังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับก็กดตรงนี้ครับสมัครสมาชิกนะครับผมแล้วก็ใส่ชื่อผู้แนะนำซึ่งชื่อผู้แนะนำของท่านก็คือคนที่ส่งลิงก์ให้ท่านนั่นเองคนที่ส่งลิงก์ให้ท่านได้กรอกนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้ในกรณีที่มีระบบแล้วเรามาเข้ากันดูครับว่าหลังจากที่ได้รหัสแล้วนะครับผมนะฮะเราจะสามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้ได้อย่างไรบ้างนะครับผมอ่ะไปต่อเลยครับผมเข้าสู่ระบบได้แล้วนะครับ พอเข้าสู่ระบบแล้วนะครับผมเราก็กดมาที่ปุ่มกลางตรงนี้นะครับผมนะฮะปุ่มกลางตรงนี้นะครับแล้วก็นี่จะมีหัวข้อการเรียนการสอนทั้งหมดเลยนะครับผมเนาะมาดูตรงนี้ครับสื่อการสอนออนไลน์คลิกเข้าไปเลยครับวันนี้ถ้าท่านอยากเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ Facebook นะครับอ่ะคลิก Facebook ปุ๊บเนี่ยนะครับจะมีคลิปนะครับ ให้ท่านได้ดูนะครับนี่เองนะฮะอันนี้ผมก็เป็นโค้ชสอนอยู่ในนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม ผมโค้ชนิวตันนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูการทำ
อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ
Facebook Live นะครับ
การทำ
ให้เป็นที่ น่า
Facebook Live นะครับ
สนใจนะครับ บนโลกโซเชียลของเรานั่นเอง
กลับมาครับไปดูหัวข้ออื่นบ้างครับผม สำหรับหัวข้อท่านใดที่อยากจะตัดต่อวิดีโอด้วย KineMaster นะครับ ก็คลิกเข้าไปครับมานะครับ ก็ไปเรียนรู้ระบบ KineMaster กันในนี้ได้นะครับผมนะฮะก็จะมีทีมโค้ชของเรานะครับ ให้คำปรึกษาสอนอยู่นะครับผมนะฮะ
สวัสดีครับผมโค้ชกันแก้วกันตานะครับวัน
อ่านะครับไปต่อกันครับสำหรับคนที่อยากมีร้านค้า ไลน์ Official Account หรือ ไลน์ โอ เอ ครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะไปเรียนหัวข้อ
สวัสดีครับ
ไลน์ครับ
วันนี้โค้ชเอก็จะมาแบ่งปันหัวข้อเรื่อง ไลน์ โอ เอ เนาะ
อ่านะครับผมก็จะมีให้เลือกเรียนเยอะเลยนะครับผมเอาละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกท่านจึงมั่นใจได้ว่าท่านจะมีความรู้นะครับที่จะสามารถนะครับไปใช้นะครับในการยิงแอดนะครับหรือทำโฆษณาขายของออนไลน์ได้อย่างแน่นอนนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ สวัสดีครับ